ก็ไม่รู้ว่าคุณทำบุญด้วยอะไรจึงดูดีอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณทาครีมอะไรผิวคุณจึงดีแบบนี้
แม่เอง
อ้าวไปไหนเนี่ย
มีคนมาแนะนำให้รู้จัก
อ้าวสวัสดีค่ะ
นี่โอ๊ตนะ นี่มิวรู้จักกันไว้แก้เหงา
รู้จัก แก้เหงาอะไร
มันจะดีนะ
ว่างๆก็พาไปเที่ยวบ่อย
สนิทสนิทกันไว้
ๆสนิทแน่แหละเธอ
นี่ก็แลกไลน์แลกเบอร์กันไว้ดิเผื่อเราไม่อยู่จะได้ติดต่อกันสายเดียวกันนี่
เออใช่โอเคอ่ะงั้นเอาไอดีเธอมา
ต้องเธอกดเลยไหมครับ
ศูนย์
สนิทสนิทกันไว้ ไม่มีอะไรหรอก
โอเค ทักมาได้นะถ้าไม่มีเพื่อนไปไหน
เดี๋ยวเข้าไปรอข้างในก่อนนะ อ่ะกินน้ำก่อน
แหมห้องสีหวานจังนะ
อ๋อ
ชอบสีชมพูเหรอ
ใช่ใช่น่ารักดี ตัวเองเขาขอยืมตังค์สักแสนสองแสนได้เปล่า
เอาไปทำอะไร
เขาจะไปลงธุรกิจกับเพื่อนอ่ะ
ใช่เปล่าเอาไปให้สาวหรือเป่ล่า
ใช อืมไม่มี
แน่ใจดูตา
แน่ใจ แน่ใจสิเขาจะไม่ให้ใครเขามีตัวเองแค่คนเดียวแหละ
อืม งั้นเอาบัตรไปกดนะ เขาอะตั้งใจจะให้ตัวเองอยู่แล้วแหละ เอาไป
ครับฮัลโหลออยนี่โอนะแผนของเราใกล้สำเร็จแล้วนะมันเริ่มหลงกลโอละเดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะได้เยอะอยากได้บ้านก็จะกลายเป็นของเราแล้วอดทนรออีกหน่อยนะรักพลอยนะแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ
เข้ามาดิ นั่งก่อนนะ เดี๋ยวน้ำมาให้
เป็นไงบ้างที่รักเหนื่อยเปล่า
นิดหน่อย
นั่งรถมา
ดูเหมือนว่าจะเป็นไข้รอมบัสอย่างหนักเลยนี่
ดูเรื่องไหน
อืม ใช่
เปิดทีวีดูนะ
ยานี้เป็นความหวังเดียวของผมในการรัก
อ่ะน้ำกินก่อน
ขอบใจจ้ะ
นี่หายเงียบไปเลยนะ ลมอะไรหอบมาเนี่ย
ก็คิดถึงเพื่อนบ้างอะไรบ้างก็เลยมา
แหม แล้วคนข้างอ่ะ
ก็ตั้งแต่ที่แกพาไป แนะนำวันนั้นแหละ
ติดใจอะสิ
อย่างว่าแหละก็ฉันโสดนี่
แหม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 โสดเหรอ ผู้ชายไปหาที่คอนโดบ่อยจะตายนะ
โอ้ยคนนี้ฉันจริงจัง
ให้จริงเถอะแกพูดอย่างนี้มาหลายรอบแล้ว
จริงๆแล้วคอยดู
อ่ะติดกันเป็นตังเมเลยนะ ห่างกันไม่ได้เลยเหรอ
อ๋อไม่ได้ ความรักฉันกำลังราบรื่น
ใช่เหรอ อันนี้สวยขึ้นนะเนี่ย
แน่นอนฉันมีความรักนี่
แหม ไม่ได้เลยนะ ปีใหม่เนี้ยไปเที่ยวไหนละแก
เชียงใหม่อ่ะกำลังหนาวเลยไปด้วยกันปะ
ไม่ไปหรอกไปกันสองคนเถอะขี้เกียจไปเป็นกอขอคอ
เฮ้ย เฮ้ยไปหลายคนก็สนุกนะแก
ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากเป็นตัวกลางระหว่างเพื่อนน่ะ
ฮันนีมูนเบาๆเฮ้ยแก ฉันว่ามันดึกแล้วอ่ะฉันกลับก่อนดีฝ่า
หืม เอ้า
รบกวนแกเยอะละ
ไปเดี๋ยวเดินไปส่ง
โอเคไป
เรื่องที่ให้จัดการไปถึงไหนแล้วอะ
ตอนนี้ใกล้จะเรียบร้อยแล้วแหละ
ได้อะไรมาบ้างแล้วอะ
ยังไม่ได้อะไรมาเลยตอนเนี้ย
แล้วไหนรถไหนบ้านที่คุยกันไว้อะเนี่ยเหรอรัก
ผมขอโทษแต่วันนี้ผมมีอะไรมาให้คุณนะ
ให้อภัยก็ได้
โอ๊ต
ว่าไง
เรากำลังจะมีลูกด้วยกันนะ
เฮ้ยเรายังไม่พร้อมนะ
แต่ฉันพร้อม
เราไม่พร้อม
ฉันพร้อม
โอ้ฉันพร้อมไง
โอ๊ย โอ๊ยจะตอบฉันทำไมอ่ะ
แล้วปล่อยยังไงเธอให้ท้องเนี่ยฮะ
โอ๊ย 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 ฉันเจ็บท้อง โอ๊ย
พี่แนนพี่แนนอยู่บ้านเปล่า อยู่ นะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะพี่ ไม่เป็นไร ไปละจ้า บ๊ายบาย
สะใจแล้วหรือยัง กับสมบัติที่มึงเอาของกูไป จะตามล้างแค้นมึงทุกชาติ
โอ้ย
คุณไปอยู่กับฉันนะ ฉันรักคุณนะ
เฮ้ย
กูจะฆ่ามึง กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
โอ๊ต เราได้โฉนดมาแล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้เราไปฉลองกันก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปเอา
ได้แล้วจะไปเอาฉลองที่ไหนคืนนี้
ไม่รู้สิ โอ๊ตคิดดิ
ไม่รู้อ่ะ
เออเราไม่เราแต่เราเข้ากล้อง
ไม่ต้อง เราไม่ต้องให้น้อง
เราส่งนี้ที
Yes, K, yes, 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 K, yes, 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 K, yes.